สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fafaraway นะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่ในเกม Death Ball เหมือนเคยนะครับ นี่ก็จะใกล้สิ้นเดือนแรกของทุกคนแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างฮะ ปีนี้เราเริ่มต้นกันด้วยดีหรือเปล่า ยังไงฟ้าก็ขออวยพรให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนด้วยนะครับ ฟ้าก็เริ่มต้นมายังไงก็ฝาก support ฟ้าด้วยนะฮะ ก็จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยสำหรับคลิปนี้เนี่ยฟ้าก็จะมาตอบให้นะครับว่าเราจะทำดาบคู่ได้ยังไง แล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยเอาจากที่ไหนครับไปรับชมคลิปกันได้เลย อย่างแรกเลยนะครับ ให้ทุกคนกดไปที่ game mode แล้วไปที่เซิร์ฟ Trade ได้เลยนะครับ ก็คือเป็นเซิร์ฟการค้าขายนะครับ ไม่มั่นใจว่าชื่อภาษาไทยเขาตั้งชื่อว่าอะไร ตอนนั้นให้ทุกคนเดินไปนะฮะทางด้านซ้ายเนี่ย จากลูกบอลส้มๆมานี้นะครับ มาด้านขวาตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นที่สำหรับ enchant นะฮะ ซึ่งการ enchant เนี่ยเราสามารถที่จะ enchant เป็นดาบคู่ได้ แล้วก็เอฟเฟกต่างๆได้นะครับ ซึ่งเอฟเฟกต่างๆเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยขั้นที่1ถึง3นะฮะ แต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ของมันบอกอยู่นะครับ โดยที่ขั้นแต่ละขั้นเนี่ยมันก็จะเปอร์เซ็นต์ต่างกันนะ และเราสามารถเอาดาบคู่มาผสมกับเอฟเฟกรวมกันเป็น1ได้ด้วยนะ ใน Death Ball เนี่ยมันจะมี Auto Enchant เป็น Game Pass ให้ด้วยนะ แต่เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับว่ามันคืออะไร ถ้าเราต้องการจะ enchant ใช่ไหมเราเลือกดาบที่เราต้องการได้เลยสมมติฟ้าเลือกเป็น Crimson นะครับ enchant ครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ 500 gem นะ อันนี้ฟ้าได้มาเป็น Frost 1 นะ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเรา enchant อีกครั้งหนึ่งใช่ไหม Frost 1 ของเราอ่ะจะหายไปเลย เปลี่ยนเป็นอันใหม่ตอนนี้มันก็กลายเป็น Flame 2 แทน นอกจากนี้เนี่ยในเซิร์ฟ Trade เนี่ยเราสามารถที่จะทดลองใส่แล้วก็กดคลิกซ้ายนะครับ หรือว่ากดโจมตีนะ มันก็จะแสดงเอฟเฟกต์ในเซิร์ฟ Trade ให้เราได้เลย แต่ถ้าใครมี Game Pass เนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยนะว่าจะเอาเอฟเฟกต์ไหน มันก็จะสุ่ม auto ไปเรื่อยๆเลย จนกว่าจะได้เอฟเฟกต์นั้น อย่างอันเนี้ยฟ้าได้ดาบคู่แล้วใช่ไหมอันที่เลือกเอาไว้มันก็จะหยุดทันที ค่อนข้างดีนะครับสำหรับใครที่อยากจะสุ่มเอฟเฟกต์บ่อยๆ มันก็ auto ค้างไว้ให้เลย ไม่ต้องมานั่งกดทีละอันนี่ก็เป็นลักษณะดาบคู่ประมาณนี้เลยนะครับ ดาบคู่เนี่ยเวลาตีโต้เนี่ยก็จะเป็นในทำนองแบบว่าฟันเป็นรูปตัว X หรือว่าประมาณแบบยกดาบขึ้นมานะ นอกจากนี้เนี่ยเราสามารถไปผสมเกรดแล้วก็ได้เป็นดาบคู่แล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ในเอฟเฟกต์แต่ละขั้นเนี่ยมันก็จะค่อยๆเพิ่มรอบวงมากขึ้นนะ ในขั้นแรกเนี่ยมันก็จะแบบแค่นิดนึงเสี้ยวหนึ่งอีกอันก็จะเพิ่มเป็นครึ่งวงกลม ส่วนขั้นที่3เนี่ยมันก็จะเป็นทั้งวงกลมรอบๆเลย ส่วนตัวฟ้ามองว่าเอฟเฟกต์ที่สวยที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นสายฟ้านะครับ มันค่อนข้างที่จะดูเป็นประกายมากสุดแล้ว ส่วนเอฟเฟกต์ลมเนี่ยมันจะค่อนข้างโล่งๆนะ มันจะดูเป็นแบบทำนองคลาสสิกอะใส่กับดาบไหนก็เข้ากันได้ เอฟเฟกต์ snow หรือว่าหิมะเนี่ยมันก็จะเป็นทำนองแบบสีเฉดออกไปทางการ์ตูนการ์ตูนหน่อยนะครับ จะค่อนข้างเข้ากับดาบที่เป็นสีฟ้ามาก โดยส่วนมากเวลาตัดสินใจในการทำเอฟเฟกต์ดาบไหนก็ตามเนี่ย ปกติเราก็จะเอาเอฟเฟกต์ให้มันเข้ากับดาบนะครับ อย่างแพ็กไซเบอร์เนี่ยดาบมันก็จะเป็นทำนองแบบหุ่นยนต์สายฟ้าอะไรทำนองเนี้ย มันก็จะค่อนข้างเข้ากับเอฟเฟกต์สายฟ้าได้ดีนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับว่าความชอบเราชอบตรงไหนนะฮะ แต่ถ้าเราตัดสินใจนำไปขายเนี่ยการเลือกเอฟเฟกต์ให้เข้ากับตัวดาบเนี่ยมันก็อาจจะช่วยให้เราปล่อยง่ายกว่านั่นเอง